รอบวันทันข่าว สพฐ
สพม.บุรีรัมย์ขับเคลื่อนการจัดการศึกษาตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2566 ดร.กฤษ ละมุนมร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ประธานโครงการประชุมอบรมปฏิบัติการ การขับเคลื่อนการจัดการศึกษา ตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ด้านการบริหารการศึกษา ภายใต้โครงการ Connect ED ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่มีความมุ่งมั่นพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐานให้เป็นการศึกษาขั้นพื้นฐานวิถีใหม่วิถีคุณภาพ โดยผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผู้อำนวยการกลุ่ม สพม.บุรีรัมย์ ศึกษานิเทศก์ ผู้บริหารสถานศึกษา ครูเข้าร่วมทั้งสิ้น 105 คน ณ ห้องประชุมศรีสว่างรัฐ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ดร.กฤษ ละมุนมร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ กล่าวว่า การประชุมอบรมปฏิบัติการในครั้งนี้ เพื่อต้องการส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียม มุ่งมั่นพัฒนาและส่งเสริมผู้เรียนให้มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 มีสมรรถนะสำคัญและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สอดคล้องกับความต้องการ อีกทั้งยังมีเป้าหมายให้สถานศึกษาสามารถขับเคลื่อนการจัดการศึกษาตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ภายใต้โครงการ Connect ED ด้านการบริหารการศึกษา และสามารถดำเนินงานวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ที่สามารถสร้างนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเป็นรูปธรรมต่อไป
และทั้งหมดนี้คือรอบวันทันข่าว สพฐ สวัสดีครับ